สวัสดีจ้า วันนี้มาแกงหน่อไม้แบบลาวๆ กันนะคะ ใส่น้ำใบยะนางเขียวๆ แซ่บๆ เลยจ้า ขั้นตอนแรกเราก็ไปเก็บใบยะนางนะคะ อยู่หน้าบ้าน เอ้ย หลังบ้านจ้า เก็บใบยะนางค่ะ เก็บใบยะนางเสร็จเราก็ไปเก็บผักชะอมหรือว่าผักขาหลังบ้านจ้ะ ปลูกเองคือเก่า งามงามพี่น้องเอ๋ย ตัดกิ่งมันแล้วมันแตกใหม่งามแฮงจ้ะ ยอดอ่อนเลยแหละ กลับมาเฮากะมายีใบยะนางเนาะจ้า ล้างล้างล้างเรียบร้อยแล้วเฮากะมาใส่น้ำน้อยหนึ่ง เฮากะยียียีจ้ะ ล้างมือเรียบร้อยเด้อพี่น้อง อย่าดราม่าเด้อจ้า กินเองจ้ะ บ่ได้ใส่ถุงมือเนาะจ้า ต่อมาเฮากะสิมาตำข้าวเบือจ้ะ เอาข้าวสารเหนียวจ้ะ ไปหม่าแล้ว แล้วก็มาตำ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 จ้ะ ตำแหลกแล้วก็ใส่บักพริกลงไปจ้า ใส่เกลือน้อยหนึ่ง บ่ให้มันกระเด็นใส่ตาจ้า ตำแหลกแล้วเฮาก็มาแกงกันเลยจ้า บัดนี้ เอาน้ำใบยะนางที่เฮายีจ้ะ เอาลงมาใส่ครก แล้วก็บี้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 ให้มันแตกจ้ะ มันจั่งบ่ติดเนาะจ้ะ เวลาไปแกงมันจั่งง่าย หน่อไม้นี่เฮาต้มเย็นน้ำเรียบร้อยแล้วจ้ะ จืดเรียบร้อยแล้ว เทน้ำยะนางกับข้าวเบือใส่จ้า คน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  เปิดไฟ ใส่ผงชูรส ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อยจ้า ใส่น้ำปลาร้าจ้า เกลือลงนิดนึงจ้า คนคนคน โคเลโคเลจ้ะ ปิดฝา แต่ช่วงที่เฮาปิดฝา เฮาต้องคนตลอดเนาะจ้า บ่ให้ข้าวเบือติดก้นหม้อเนาะจ้ะ ใส่บักพริกหยวกลงนำจ้า คิดอยากใส่ 2 เม็ดลงไปจ้า คนไปเรื่อยๆ จ้า แกงแบบบ้านๆ ง่ายๆ จ้ะพี่น้อง บ่ได้มีอิหยังมากมายจ้ะ บ่มียอดผัก บ่มีบวบใส่เลยจ้ะ ฟักทองก็บ่มี ก็เลยแกงแบบหน่อไม้โดดๆ เลยจ้า มื้อนี้ คิดอยากจ้ะ สุกเรียบร้อย เฮาก็มาใส่ผักขาที่เฮาเก็บไว้จ้า ล้าง ใส่หม้อเลยจ้า คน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  ขั้นตอนนี้บ่ต้องเหิงเด้อจ้า ใส่ผักขาแล้วเฮาก็ปิดไฟเลยจ้า เป็นที่เรียบร้อยจ้า กินได้เลยจ้า